สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพามาดูวิธีการทำให้ตัวเราสูงนะคะอ่ะไอเทมสูงนะคะ มีน้องขอเข้ามานะคะว่าพี่สอนทำไอเทมสูงหน่อยค่ะทำยังไงคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูนะคะว่ามีไอเทมอันอะไรบ้างนะคะ อันนี้พี่เลือกมาเฉพาะบางร้านนะคะ ซึ่งแบบมีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าให้น้องๆดูกันเลยนะคะ ว่าชอบกันบ้างไหมนะคะ ส่วนใหญ่นะคะของพี่ก็จะเป็นแบบเน้นพวกรองเท้านะคะ แล้วก็ข้อมือนะคะ ในส่วนตรงนั้น เหมือนแบบบางไอเทมเนี่ย ถ้าน้องอยากให้สูงกว่านี้นะคะ น้องก็สามารถใส่ทั้งข้อมือแล้วก็รองเท้าได้เลยนะคะ มีร้านไหนนะคะ แล้วก็มีของครีเอเตอร์คนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ พี่แปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมแล้วนะคะไปกัน
Bass in your face. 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 Bass in your face.
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ แปด ร้านของ Creator นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปดูแล้วก็ไปส่องไปซื้อกันได้นะคะอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย